สวัสดีครับ ผมไบร์ทจาก Asayhi Channel ครับ วันนี้มารีวิว Manfrotto Street Waist Bag นะครับ กับ Tech Organizer นะครับ เป็นกระเป๋าใบเล็กสำหรับกล้องและอุปกรณ์แบบกระจุกกระจิกเล็ก ๆ น้อยๆนะครับ เอาไว้คาดเอว แล้วก็เอาไว้จัดระเบียบกระเป๋าใหญ่อีกทีหนึ่งก็ยังได้นะครับ ในลักษณะงานของผมคือก็คือเอาไว้กันกระแทกในส่วนของอุปกรณ์ยิบย่อยนะครับ แล้วก็ราคาไม่แพง เอาราคาแต่ละตัวไปก่อนนะครับ ตัวแรกนะครับเป็นตัว Tech Organizer นะครับ ตัวนี้ราคา พันห้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ Tech Organizer แล้วก็ตัวนี้เป็น Street Waist Bag นะครับ นี่กระเป๋าคาดเอว ตัวนี้ราคา สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ทั้งคู่ประกันศูนย์ หนึ่ง ปีนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นของ Manfrotto เนี่ยเขาจะมีลิงก์ให้ลงทะเบียนในหน้าเว็บนะครับ ซึ่งพอลงทะเบียนแล้วจาก หนึ่ง ปีจะกลายเป็นประกัน ห้า ปี กระเป๋าทั้งคู่นะครับ มี Weather Seal นะครับกันน้ำนะครับ เดี๋ยวมาดูกันทีละใบนะครับ เริ่มจากกระเป๋าคาดเอวก่อนนะครับ เจ้าตัวนี้ สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทนะ Street Waist Bag นะครับ ปึ๊บ นี่ ตรงนี้เป็นซิป นี่ เป็นซิป อ่ะ เป็นกระเป๋าทรงอ่อนนะครับ แต่ว่าก็จะมีทรงที่มันอยู่ที่ฐานเหมือนกัน อ่าทำให้แบบไม่ได้ free form เหมือนไอ้เจ้าตัว Tech Organizer ตัวนี้นะ ตัวนี้จะไม่มีทรงอะไรอยู่ข้างในนะครับ แต่ว่ามันก็เย็บออกมาเป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้ อ่ะ แต่ว่าตรงนี้จะมีข้างในนิดหน่อยนะครับ อ่ะ เปิดกระเป๋าออกมาปึ๊บ นี่ ข้างในก็จะมี insert กันกระแทกนะครับ ก็คือดึงออกมาจะเป็นแบบนี้ อ่ะ แบ่งออกเป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ช่อง อันนี้ก็เป็นเวลโครนะครับ เอาไปแบ่งใส่ได้ อืม ว่าจะใส่เล็กใส่น้อย อันนี้ผมก็เอาไปใช้มาแล้วนะครับ ลักษณะการแบ่งก็เลยเป็นแบบเนี้ย ใส่แยกขาตั้งเล็กขาตั้งน้อย แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นกระเป๋าโล่งๆ ที่ตรงนี้ไม่ได้มีทรงอะไรแล้วนะครับ คือถ้าถอดออกมาเนี่ยก็คือเหมือนกับไอ้เจ้าตัว Tech Organizer เลย แต่ตรงเนี้ยมันก็ยังพอเป็นทรงอยู่นิดๆหน่อยๆแต่เป็นทรงอ่อนๆนะครับ จริงๆผมอยากให้มันเป็นทรงแข็งๆนะ อ่ะพอใส่ไปมันก็จะกลายเป็นหน้าตาแบบนี้ใส่ข้างในได้ทั้งทั้งหมดนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ แล้วแต่แบ่งช่องนะครับ อยากได้ช่องใหญ่คุณก็เอาไอ้ตัวกั้นข้างในเนี่ยออกนะครับ ไอ้ตรงรอบๆนอกเนี่ยอยากจะใส่อะไรเพิ่มก็ได้นะ เนี่ยตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้ใส่เพิ่มได้หมดนะครับ ตรงนี้เย็บมานะครับ Manfrotto นะครับ design in Italy กระเป๋าจากอิตาลี น้ำหนักนะครับ ศูนย์จุดสาม กิโลกรัมนะครับ ขนาดภายนอกนะครับ ยาว ยี่สิบสี่ เซนนะครับ ยาว ยี่สิบสี่ เซน สูงนะครับ หรือความกว้างเนี่ยประมาณ สิบห้า เซนนะครับ กว้างประมาณ สิบสาม เซน นอกจากซิปแล้ว แล้วก็ข้างในนะครับ ที่มีช่องกันกระแทกแล้วนะครับ อ่ะ ปิดก่อน รอบๆนอกตรงนี้มีหูหิ้ว นี่หูหิ้ว แล้วก็ด้านล่าง อ่า มีที่ใส่ขาตั้งกล้องตัวเล็กได้ด้วยนะครับ นี่ เป็นแบบรัดง่ายๆ ขาตั้งกล้องตัวเล็กๆ แล้วก็สองฝั่งซ้ายขวาตรงนี้นะครับ ด้านหลังก็คือเอาไว้คาดเอว นี่ เอาไว้รัดคาดเอวได้ หรือจริงๆ ถ้าเกิดว่าเป็นแบบที่ผมถนัดก็คือเอาไว้สะพายแล่ง คือถ้าเกิดว่าเป็นผมใช้ปกติเนี่ย ผมจะใช้ประมาณนี้ คือคาดแบบนี้ประจำ <laughs> แต่จริงคือมันสามารถรูดคาดเอวได้นะครับ เนี่ย ปกติจะรูดแบบนี้ ปื๊ด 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 แบบนี้ แล้วก็นี่เอาไว้คาดเอว ตรงนี้ก็รูดมา ปึ๊บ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 ถอดออกครับปึ๊บตัวล็อกเป็นพลาสติก อืมแบบนี้นะ ถ้ามันสั้นไปปุ๊บดึงออกมาดึงดื้อๆเลย เวลาคาดเอวก็อืม รู้สึกว่าแน่นไป ยืดมันออกมานิดหน่อยโอเคก็จะออกมาเป็นทรงนี้ พอมันเป็นทรงนี้นะครับเวลาเปิดเนี่ยมันก็ต้องเปิดจากด้านในนะฮะเออเนี่ยอย่างเงี้ยก็ดีมันเวลามีวางของอะไรมันจะได้แบบไม่ร่วงออกมามาก อืมโอเค มานี้เอาไว้ด้านข้างนะครับ อ่ะนี่คือทรงคาดเอว แต่ปกติผมไม่ค่อยชอบคาดเอวผมก็เลยชอบใช้แบบยาวแล้วก็ลากเป็นแบบสะพายแล่งนะครับ แล้วก็ด้านหลังนะครับยังมีกระเป๋าตรงนี้อีกหนึ่งอันนะครับมีเวลโครเอาไว้แปะอินตแกปุ๊บตรงนี้ด้วยนะครับอ่ากระเป๋าตัวนี้นะมี water resistant นะครับก็คือตัวกระเป๋าเนี่ยกันน้ำเคลือบสารพิเศษไว้บนผ้านะครับดังนั้นเนี่ยโดนฝนโดนน้ำเนี่ยไม่เป็นไร แต่ตรงซิปเนี่ยไม่ได้ถึงกับกันน้ำเข้านะครับซิปนี่ผมดูแล้วมันไม่ได้มีซีลกันน้ำนะครับก็คือไอ้ตรงผ้าตรงเนี้ยผ้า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 เนี่ยกันน้ำไม่มีปัญหานะครับแต่ระวังน้ำเข้าตรงซิปแล้วกันเพราะว่าแบบเวลาเอาซิปมาชนกันอย่างนี้มันก็จะมีรูมีร่องเล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ยน้ำมันเข้าได้นะครับแต่เกิดโดนละอองน้ำละอองฝนเนี่ยซูมสาดเข้าไปอย่างเงี้ยไม่เป็นไรนะครับคือถ้าเกิดว่าเป็นผมเนี่ยมีอยู่ สามสี่ ช่องแบบเนี้ยเราสามารถนะครับหากล้องตัวเล็กอ่าสมมุติว่าผมมีกล้องตัว compact ตัวหนึ่งอ่านี่ใส่เข้าไปหนึ่งตัวนะครับอ่ะใส่ไมค์เข้าไปอีกหนึ่งตัวนะครับหูฟัง iPhone อ่ะใส่เข้าไปขาตั้งเล็กใส่ได้นะครับใส่เข้าไปนี่ผมว่าใส่เข้าไปในช่องเล็กตรงนี้ปึ๊บปลั๊กที่ชาร์จ ใส่เข้าไปสายไฟสายชาร์จหนึ่งสายใส่เข้าไปคือมีแต่ของเล็กๆน้อยๆอ่ะนี่ Action Cam หนึ่งตัว GoPro ใส่เข้าไป ปึ๊บแล้วก็ถ้าเกิดว่าคุณมี selfie stick อันหนึงนะครับก็คือก็คือแขนยืดเนี่ยสามารถยัดเข้าไปในนี้ได้ปึ๊บอ่ะเรียกว่าพอได้ยัดตรงนี้มันอาจจะปิดลำบากหน่อยนะครับเนี่ยปิดไม่ได้ผมก็ไปยัดข้างหน้าแทนปึ๊บนี่แล้วก็ปิดนะครับปึ๊บ เรียบร้อยได้แล้วนะครับข้างนอกตรงนี้ใส่อะไรได้อีกจริงๆมันพอแล้วนะคือไม่ต้องยัดก็ได้แล้วนะครับอ่ะมี เอส ดี card reader ใส่เข้าไปนี่อ่ะ เอส เอส ดี external อันหนึ่ง ยัดเข้าไปพอจบพอใส่เข้าไปแน่นๆทรงกระเป๋ามันเป็นผ้าครับมันก็อาจจะมีปูดมีทรงมีร่องรอยของอุปกรณ์ข้างในนิดหน่อยไม่เป็นไรนะครับปกติผมก็ทำไงครับปุ๊บปิดตรงนี้แล้วก็ยืดครับยืดอืดนี่ ยืดครับอืม แล้วก็มา สะพายแล่งตามปกติเหมือนทุกครั้ง <laughs> ก็จะเป็นแบบนี้ก็จะเป็นกระเป๋าใบเล็กที่เอาไว้คาดเอวแล้วก็เอามาสะพาย <laughs> อ่ะส่วนข้างล่างนะครับข้างล่างเนี่ยแล้วแต่เลยว่าจะรัดอะไรนะครับสมมุติว่าผมมีขาตั้งอีกหนึ่งตัวนี่ขาตั้งเล็กอีกหนึ่งตัวอันนี้ Pixie Evo นะครับอ่ะใส่เข้าไปแบบนี้ก็ได้ปุ๊บสองขาแล้วก็รัดให้มันแน่นๆก็จบได้เหมือนกันสั้นเกินไปมันก็กลัวหล่นนะนะสั้นเกินไปก็ใส่ข้างในดีกว่านะครับอันนี้แล้วแต่วิธีการรัดของแต่ละคนนะถามว่ารัดได้ไหมมันก็พอรัดได้แหละแบบนี้นะครับซึ่งวิธีการรัดมันก็ไม่ยากเลยเนี่ยก็ดึงออกนะแค่นี้เองดึงออกปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บนะครับจบ หรือขา Action Cam นี่ Action สี่ วางแบบนี้ก็ได้เพราะว่าขาเนี่ยเวลามันยืดออกมามันก็ยาวใช่ไหม โอ้ย ว่าขาแบบนี้ก็ได้นะครับขา Action สี่เนี่ยเนี่ยสมมุติว่ามี Action Cam อีกหนึ่งตัวนะครับเนี่ย ตรงเนี้ย แปะออกไปตรงนี้ใช่ไหมปึ๊บเออ ไว้ข้างล่างตรงนี้ก็รัดไป พอมันรัดไปแล้วเนี่ยจริงๆไม่ต้องระวังหล่นเพราะว่าหัวตรงเนี้ยมันค่อนข้างมันจะเกาะอยู่ตรงนี้ครับแล้วเวลาสะพายก็จะเป็นทรงนี้สมมุติว่าถ้าเป็น Action Cam อะนะ นี่อยู่ข้างล่างตรงนี้เหมือนแค่เสียบเข้าไปแล้วก็ให้ตัวขันน็อตล็อกตัวเนี้ยอ่าเป็นตัวยึดไว้ไม่ให้มันร่วงไหลออกไปนะครับแต่ก็ระวังมันร่วงข้างหน้าแต่วิธีการก็คือผมก็มักจะหักหัว Action Cam ขึ้นมามันก็จะไม่ค่อยร่วงสักเท่าไหร่นะครับเออไหลออกไปประมาณนี้ก็ได้ละอยู่สบายอ่ะเวลาออกมาใช้ก็ดึงออกมาจบนะครับยืดถ่ายต่ออ่ะใบแรกก็ประมาณนี้นี่เปิดออกมานะครับหยิบของออกมา หยิบของออกมา ปึ๊บเปิดกระเป๋าออกมาปึ๊บ นี่ใส่ได้เพียบเลยอืม กล้อง Action Cam หนึ่งตัวสองตัว สาย ถามว่าใส่กล้องใหญ่ได้ขนาดไหนนะครับอืมผมอ่ะจะไม่ค่อยแนะนำให้ใส่กล้องใหญ่มากเท่าไหร่แต่ถามว่าดูทรงแล้วดูพื้นที่มันก็พอใส่ได้สักหนึ่งอันน่ะคุณเอาใหญ่ขนาดไหนอ่ะสมมุติว่าถ้าเกิดว่าเป็น จี เก้า Mark ทู กับเลนส์สิบ ยี่สิบห้าอย่างเงี้ยเหรอมันใส่ได้นะแต่ว่ามันอาจจะต้องแทบจะรื้อ insert หมดอ่ะ เนี่ยอ่ะใส่ไปแบบนี้นะครับอ่ะวางได้แต่ว่าปิดไม่ลงนะครับปิดไม่ได้นะครับดูมุมไหนอีกอ่ะสมมุติว่าถอดไอ้ด้านนี้แม่งเขาออกให้หมดเลยถอด insert หมดตรงนี้มันโล่งแล้วใช่ไหมปึ๊บใส่เข้าไปมุมด้านข้างอย่างนี้นะครับก็ไม่ได้ครับใหญ่เกินนะครับใหญ่เกินนอกจากว่าผมจะเอาไอ้กระเป๋า insert นี่ออกไปนะครับถ้าเกิดว่าผมเอาไปโอ้โล่งละโล่งแบบนี้ใส่ได้ครับปิดได้พอดีแต่มันก็ไม่เหลืออะไรกันกระแทกแล้วนะ <laughs> นี่ในนี้มีกล้องอยู่ถามว่าใส่ได้ไหมใส่ได้แต่ว่ามันก็จะเป็นผ้าบางๆที่หุ้มกล้องอยู่นะครับมันก็อาจจะดูไม่ได้ปลอดภัยสักเท่าไหร่นะครับอย่าฝืนอย่าฝืนมากไปวัดขนาดกันเอาเองนะสมมุติใส่ประมาณเนี้ยกล้องที่ใส่ได้ก็อย่างเงี้ยครับอ่ะกล้องเล็กๆกล้อง compact ใส่ได้หนึ่งตัวกล้อง Action Cam อีกหนึ่งตัว Action Cam ตัวที่สองหรือว่าเป็นขาตั้งกล้องอีกสักอันนึงอะไรเงี้ยตั้งไม่ได้ก็วางนอน นี่ใส่ไปแบบนี้ก็ได้นะครับถามว่า Pocket ใส่ได้ไหมนี่ตัวใหม่ Pocket วางได้นี่ใส่ไปแบบนี้เลยอืมผมไม่ใส่กันกระแทกนะกันกระแทกมันจะทำให้มันหนานะครับไม่ใส่หรือจริงๆแล้วก็คือเอาของออกนะครับเอาของออกปึ๊บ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 แล้วก็ ชำแหละไอ้นี่ออกมา แล้วผมก็ใส่เจ้าตัวนี้เข้าไปอ่ะก็พอได้ใส่ได้นะครับอยากจะใส่กล้องสามหกศูนย์เข้าไปก็ได้ผมว่าพอมันมี insert กันกระแทกเล็กๆน้อยๆเนี่ยคือไอตัวกันกระแทกเนี่ยก็ไม่ได้ถึงกับหนาอะไรมากนะครับเป็นตัวกันกระแทกบางๆใส่ของเล็กๆน้อยๆกระจุกกระจิกตามราคานะครับอ่ะประมาณนี้ใบที่หนึ่ง อ่ะต่อไปใบที่สองไอใบนี้ผมชอบมากเพราะว่ามันเล็กกระทัดรัดมากเลยคือมันเป็นกระเป๋าที่ไม่มีอะไรให้สะพายเลยนะครับเป็นกระเป๋าเปล่าๆแล้วก็มีหูสองฝั่งซ้ายขวาเอาไว้ถือแบบอย่างเงี้ยถืออย่างเงี้ยเหมือนถือห้อยอ่ะเออแค่นี้นะครับอ่ะดูเปิดกระเป๋ามานะครับก็คือ นี่โล่งๆนะครับไม่ได้มีตัวกันกระแทกอะไรมากมายนะครับเหมือนเป็นกระเป๋าใส่ของธรรมดาตรงนี้สามารถตัดออกได้นะครับนี่เขามีที่ใส่สายไฟที่รัดยางยืดแบบอันเล็กๆอ่าจะรัดไมค์รัดพวกสาย ยู เอส บี หรือจะใส่ เอส เอส ดี เข้าไปนี่แบบนี้หนีบเข้าไปกันหลุดได้หมดนะครับหรือว่าจะเป็นขาตั้งกล้องนี่อันเล็กอ่าก็ใส่ได้เพราะคือขนาดมันใส่ได้อยู่แล้วนะครับสอดเข้าไปสองอันสามอัน แบบนี้แบบนี้ก็ได้เหมือนกันสายไฟนะครับถ้าเกิดว่าจะเก็บให้มันเป็นระเบียบเรียบร้อยนี่อ่ะรัดให้มันยาวๆหน่อยมันจะได้สอดเข้าไปได้ปึ๊บนี่สอดเข้าไปแบบนี้ สองชั้นอ่ะแบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับส่วนในสายตัวนี้ถ้าเกิดว่ามันเกะกะนะครับอ่ะตัดออกไปก่อนปึ๊บโอเค อ่ะแยกออกมาทำให้กระเป๋าใบนี้นะครับมันค่อนข้างโล่งๆข้างในนะครับยังแบ่งออกเป็นช่องย่อยอีก หนึ่ง สอง ช่องนะครับช่องที่หนึ่งช่องที่สอง คุณอยากจะใส่ เอส เอส ดี เข้าช่องนี้นะครับคุณอยากจะ ใส่ card reader เข้าไปอีกช่องนี้อืม หรือจะเป็นช่องแยกอ่ะ Action Cam ตัวที่หนึ่งบลูทูธหูฟังตัวที่สองหรือตรงกลางเราจะใส่กล้อง compact เข้าไปวางนอนแบบนี้ที่เหลือเป็นอะไรขาตั้งกล้อง ก็ได้อ่ะวางทับกันเข้าไปแล้วแต่นะครับหรือว่าไอช่องแยกนี้จะใส่เป็นกล้อง compact หนึ่งตัวก็ได้นี่ก็ขาตั้งไปตรงนี้ก็แล้วแต่จัดแล้วล่ะเหมือนเดิมตัวนี้กันกระแทกยิ่งน้อยนะครับดังนั้นพวกกล้อง compact อะหรือว่ากล้อง mirrorless ครับใส่ได้ไหมใส่ได้นะครับแต่ว่าผมอาจจะต้องบอกว่าให้ระวังกันสักนิดหนึ่งเพราะว่าการกระแทกมันไม่ค่อยมีผิวบางๆเลยแต่ถ้าเกิดว่าใครทำงานที่ไม่ใช้กล้องใหญ่นะครับนี่ gimbal ตัวน้อยนะครับไอ้เจ้าตัวนี้คือ Insta สามหกศูนย์ Pro อ่าถามว่าใส่ได้ไหมก็ใส่ได้นะครับใช้กับมือถือมือถือก็ใส่เข้าไปในนี้จบใส่เข้าไปคือพวกกระเป๋าเล็กกระเป๋าน้อยนี่ดีนะผมชอบอ่ะจริงๆก็จะมีไอ้ตัวเนี้ยไอ้ตัวที่มันพวกเก็บสารพัดสายหรือว่าเอาไว้สอดนู่นสอดนี่จากยางยืดพวกนี้เออมันก็พอกันกระแทกได้นิดๆนะครับจริงๆอยากได้สักสองอันใส่เข้าไปที่พื้นวางแปะลงไปที่พื้น แบบนี้ก็ได้ใส่ลำโพงเข้าไปหนึ่งอันก็ปิดได้นะครับพอกระเป๋ามันไม่ได้เป็นทรงอ่ะมันก็คือยังพอจะยืดหดนู่นนี่นั่นอะไรได้ ปึ๊บนี่ ใส่ได้ ลำโพงกับกล้องหนึ่งตัวอันนี้ของเซนเซอร์ เอส พี สามสิบ นะครับขาตั้งกล้อง Manfrotto ตัว Pixie Evo ตัวใหญ่แบบนี้ใส่ได้ไหมวางเข้าไปก็ใส่ได้พอดีเป๊ะเลยนะครับพอดีเป๊ะเลย จบอืมอ่ะตรงนี้ Action Cam ใส่ได้ใส่ได้แบบไม่ได้สุดนะเพราะว่าข้างล่างมันโดนตึงไปแล้ว นี่ใส่ได้แบบนี้ AirPods อีกหนึ่งอัน ใส่ได้จบยัง ไม่คือที่เหลือก็คือหาที่วางเอาละครับเพราะว่าตรงนี้ถ้าปิดก็คือแน่นละอ่ะจริงๆก็ยังเหลือๆหัวได้อีกหน่อยนะเพราะว่าตรงนี้มันปูดขึ้นมาได้นะบูดขึ้นมาได้ปุ๊บปุ๊บปุ๊บเนี่ย อืม และข้างนอกก็คือยังมีเวลโครให้ใส่ ของกระจุกกระจิกข้างนอกได้อีกนิดหน่อยนะครับอย่างเช่นแบบพวกสาย ยู เอส บี อะไรเงี้ยสายเล็กๆน้อยๆเนี่ยอ่ะใส่ได้อืมอ่ะ card reader ใส่ได้นะครับแต่ถามว่าเราต้องฝืนขนาดนี้ไหมผมก็ไม่ชอบฝืนขนาดนี้นะไอ้นี่มันแน่นไปจริงๆไม่ใส่อะไรขนาดนี้ด้วยซ้ำนะครับอ่ะเอาออกมา เอาออกมา ออกมาใส่ลำโพงเลยนะตัวใหญ่มากเลยนะครับเนี่ย อืมอ่ะหรือว่าจะกันไว้แบบนี้ก็ได้ข้างล่างก็มันมีฟองน้ำบุนุ่มๆอยู่นิดหน่อยอยู่แล้วนะอืมกันกระแทกด้านข้างก็ได้นะครับไอ้ตรงนี้ตรงนี้น่าจะเอาไว้เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราหันออกหรือว่าเราไปใส่กระเป๋าใบอื่นเนี่ยไอ้ตรงนี้น่าจะโดนกระแทกง่ายสุดเพราะว่าข้างหลังนี่มันก็ยังพอมีความหนาอยู่นิดหน่อยนะครับอ่ะใส่เข้าไปปุ๊บใส่เข้าไป gimbal หนึ่ง gimbal สอง ปุ๊บ กล้อง Canon PowerShot วี สิบ ตัวที่หนึ่งตัวที่สองปุ๊บใส่เข้าไป ขาตั้งยาวอันนึงนะครับปุ๊บอืมแล้วก็ขาตั้งเล็กไตรพอด อันนึงอ่ะจบ ปิดเรียบร้อยเวลาพกถือไปง่ายๆแบบนี้เลย นี่คือเหมือนเป็นกระเป๋าใส่แยกอีกอันหนึ่งแค่นั้นเองนะครับด้านหน้าไม่มีอะไรใส่เพิ่มได้แล้วนะครับผ้าเป็นเหมือนกันก็คือเป็นผ้าสะท้อนน้ำกันน้ำเคลือบสารพิเศษนะครับข้างล่างเรียบๆไม่มีอะไรกันน้ำแต่อย่างที่บอกระวังพวกซิปน้ำมันสามารถลอดเข้าไปในร่องซิปได้อยู่นะครับโคตรถูก หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ เองของ Manfrotto โลโก้ขึ้นลายตรงนี้ อ่ะใส่ลองใส่นู่นใส่นี่ใส่นั่นให้ดูแล้วนะครับทีนี้ผมก็เลยลืมบอกขนาดสเปคไปเลย <laughs> เจ้าตัวนี้ขนาดนะครับก็คือยาว ยี่สิบหก เซนนะครับยาว ยี่สิบหก เซนสูง สิบสาม เซนนะครับสูง สิบสาม เซนนะครับหนาประมาณ เจ็ด เซนแค่นี้เองนะครับ เจ็ด เซนแล้วก็หนักแค่ ศูนย์จุดสอง กิโลกรัม <laughs> สองขีดเองโคตรเบาทั้งคู่นะครับเรียกว่าสี dark green นะครับสี dark green นะครับตัดกับสีดำทีนี้เดี๋ยวผมก็คงจะเอาไอ้เจ้ากระเป๋าสองใบนี้นะครับไปใช้งานให้ดูนะ เริ่มจากเจ้า Tech Organizer ตัวเล็กก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะเอาไปใช้ที่เกาะล้านนะครับพอดีว่าผมขนในเจ้ากระเป๋าใบใหญ่ไปรีวิวโดรนก็คือปกติผมจะใช้เจ้า Manfrotto ตัว Advanced Messenger ตัวเนี้ยพกไปกับผมทุกที่นะครับแต่พอผมใส่โดรนหนึ่งรีโมทหนึ่งกล้องหนึ่งโน้ตบุ๊กนู่นนี่นั่นอะไรไปเนี่ยผมก็ยังมีอุปกรณ์กระจุกกระจิกอยู่อย่างเช่นพวก accessory ของโดรนอ่ะไอตัวกันกระแทกนู่นนี่นั่นที่ผมจะต้องหยิบไปทดลองใช้นะครับผมก็ไม่อยากเอามาปนกันในนี้แล้วเพราะว่าตัวนี้ผมใส่จนแบบแน่นหมดแล้วผมก็เลยใส่เจ้าตัวนี้ไปเป็น insert นะครับอ่ะเดี๋ยวไปลองดูครับ อย่างบางทีตอนที่ผมเดินทางมาที่เกาะล้านนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่หาด ตาแหวน แต่ว่าอยู่ข้างบนนะ ผมอาจจะมาใช้โดรน ผมก็จะพกกระเป๋าเนี่ย Manfrotto ตัว Advanced Wi-Fi Messenger ตัวนี้มา แต่ว่าข้างในเนี้ยมันก็จะมีกระเป๋านะครับ ใบเล็กใบน้อยอย่างเจ้าตัวนี้ครับ ติดมาด้วยนะ อันนี้ผมไว้ใส่กับอุปกรณ์เอาไว้ protect ตัวโดรน อย่างตอนนี้อากาศดีมากเลย ผมอยากจะบินโดรนอยู่แถวๆนี้นะครับ เก็บภาพสวยๆเนี่ย อุปกรณ์ที่เอามามันอยู่ในกระเป๋าหมด อ่า เนี่ยเจ้าตัวเนี้ยผมก็วางแปะไว้ข้างบน อ่ะ อยู่ตรงนี้นะครับ ใส่ไว้ในกระเป๋า ในกระเป๋าเนี่ยผมก็จะมีโดรนอยู่นี่ กระเป๋านี้ไม่ใช่ว่าใส่ได้แต่กล้องนะครับ ใส่โดรนได้ นี่รีโมท นี่รีโมท นี่แบต แล้วก็นี่ตัวโดรน นี่อยู่นี่ อ่ะ เปิดออกมา ผมยัดไอ้พวกนี้เข้ามาหมดเลย นี่คืออุปกรณ์ protect โดรน ผมก็ขอของออกมาก่อน มันมีอุปกรณ์หลายตัวเลยนะครับ ตัว Protect Drone ตัว Landing ตัว Spider Landing ตัว Protect ใบพัด กางโดรนออกมา ปึ๊บ ปึ๊บ อ่า อย่างตัว Protect ใบพัดเนี่ย มันจะเป็นตัวสวมนะครับ ผมก็แกะออกมา ปึ๊บ แล้วก็ผมก็ใส่เข้าไป ปึ๊บ นี่ ด้านล่าง แล้วก็ล็อกมัน ปึ๊บ นี่เรียบร้อย มันก็จะ Protect ใบพัดพอดีเลยนะครับ อันนี้ผมเสียบไว้ข้างล่าง อ่า ป้องกันโดนด้านล่างนะครับ ด้านบนไม่ค่อยโดนอะไรอยู่แล้ว ยังมีตัว landing อีกที่แบบเอาไว้แปะข้างล่างแบบนี้ ปึ๊บ เนี่ย แล้วมันก็จะล็อกเลยนะครับ ล็อกเข้ากับตัวโดรนเลย เวลาเราเอามันลงที่มือเนี่ย มันก็จะสูงขึ้นมาหน่อยนะครับ แต่พวกนี้ติดเยอะๆ มันก็จะน้ำหนักเพิ่มขึ้นนะนะ ซึ่งจริงๆแล้วไอ้กระเป๋าใบนี้ถ้าเกิดว่าผมไม่ได้ใส่อุปกรณ์พวกนี้ผมก็ยังใส่โดรนได้ด้วยนะครับ แต่ว่าวันนี้เอามาใช้แค่นี้ อ่ะ เดี๋ยวประกอบก่อน กับสมมุติว่าถ้าเกิดว่าเราบินเสร็จแล้วนะครับ ไอ้พวกนี้เราก็จะแกะออกนะครับ ดึงออกไปเลย แล้วก็ ผมจะต้องเก็บไอ้พวก protect ใบพัดเนี่ยแยกนะครับ ออกแยก ถอดออก ถอดออก บางทีจังหวะรีบๆมันก็อาจจะไม่ต้องใส่อะไรพวกนี้ไง แต่ว่าพวกนี้ผมจะเก็บเข้ากระเป๋าใหญ่ ไอ้พวกนี้เก็บเข้ากระเป๋าใหญ่ไปก่อน ส่วนเจ้าโดรนมินิสี่โปรตัวนี้นะครับ มันเล็กพอที่จะพับ กลับเข้ามา พับกลับเข้ามา ปึ๊บ พับกลับเข้ามา พับกลับเข้ามา เจ้าโดรนเล็กๆแบบนี้ครับ พอพับแล้วเนี่ยมันเพียงพอที่จะใส่เจ้า Tech Organizer แบบนี้ได้นะครับ อ่ะ เรียกว่าเล็กๆอะอย่างเงี้ยใส่ได้ แล้วถามว่ารีโมทใส่ได้ไหมนะครับ รีโมทเนี่ยก็คือยัดไว้ที่ร่องข้างๆเนี่ย อย่างเงี้ยตรงเนี้ยก็ใส่ได้นะครับ แต่ว่ามันจะปิดลำบากหน่อย เพราะว่ารีโมทเนี่ยมันค่อนข้างใหญ่ เออ แต่ถามว่าปิดได้ไหมได้นะครับ แต่แบตเตอรี่เนี่ยถ้าเกิดว่ามันเป็นชุด combo เนี่ยมันจะใส่ไม่ได้ละ จริงๆมันไม่ได้ออกแบบมาเป็นโดรนตั้งแต่แรกนะครับ แต่พอผมเอามาใช้อาจจะดึงแบตมาสักก้อนนึง ในโดรนมีอยู่แล้วก้อนหนึ่งนะครับใส่เข้าไปตรงนี้ปุ๊บแค่นั้นปิดอ่ะเนี่ยแล้วก็ปิดกระเป๋า ปุ๊บ มันเป็นกระเป๋าผ้ามันก็เลยมีจังหวะที่มันแบบยืดออกได้เยอะพอสมควรเนี่ยแค่เนี้ยอ่ะแล้วเวลาเก็บเนี่ยมันก็จะเป็นเอ่อกระเป๋าแยกนะครับตอนที่เราเอาออกมาทำงานเนี่ยนี่ผมก็ใส่เข้าไปในกระเป๋าใบใหญ่นะครับตัว Befree Advanced Messenger เท่านี้แล้วก็พับแล้วเวลาเอาออกไปใช้เนี่ย ก็หยิบมาเฉพาะตัวนี้ที่เป็นของโดรนอ่ะก็ได้แยกป้องกันไว้อีกทีหนึ่งแค่นี้ ทีนี้ solution ในการทำงานเนี่ยมันก็จะเล็กนะครับแล้วก็ใส่อยู่ในกระเป๋าแค่นี้นะครับแล้วเราก็ไปลุยงานกันต่อ ต่อไปนะครับผมเอาไอ้เจ้าไอ้ Street Waist Bag ตัวนี้นะครับเอาไปใช้ใช้กับกล้อง Action Cam คือใส่กล้อง Action Cam ไปพอดีว่าวันนั้นผมต้องไปเดินงาน Motor Expo แล้วผมอยากเอากล้อง Action Cam เนี่ยไปลองสามตัวเพื่อมาทำรีวิวผมก็เลยพก Action Cam ไปสามตัวนะครับมี Osmo Action มี GoPro มีไอตัว Insta สามหกศูนย์ Ace Pro เนี่ยผมก็ยัดไปในนี้แล้วก็ยัดขาตั้งเล็กตัวนี้ไปด้วยนะครับเกิดมาจริงไม่เคยใช้แบบคาดเอวเลยเดี๋ยวไปลองใช้ดูนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่งานมอเตอร์โชว์นะครับที่ Impact Arena นะครับ Challenger หนึ่ง แล้วเดี๋ยวจะยาวไปจนถึงสามเลยนะครับทั้งสาม สี่ Challenger บอกว่าจำไม่ได้
ครับ
วันนี้ผมเอาเจ้าตัวนี้ Waist Bag มา Manfrotto ซึ่ง วันนี้ผมจะไม่พกกล้องใหญ่ในการ vlog ละวันนี้มา vlog วันนี้เอามาแต่กล้องเล็กทั้งนั้นเลยครับเอาจริงนะตอนแรกสงสัยอยู่จะถามท็อปอยู่ว่า ถ้าพี่ใส่เสื้อคลุมอยู่แบบเนี้ยมันรัดข้างนอกหรือควรจะรัดข้างในเสื้อคลุมวะ
เพราะว่ามันแปลกๆใช่ไหม
เออมันตอนนี้รู้สึกแปลก
ตอนนี้มันแปลกๆไหนหมุนตัวให้ดูสิครับ <laughs> มันแปลก
ๆหรือมันควรจะแบบเอาเสื้อคลุมมาคลุมไว้วะ
ๆแล้วก็จะหยิบไม่ถนัดอีกเปล่า
เออ แต่เสื้อคลุมมันก็มีของอยู่ไง
ผมว่าเราอาจจะต้องเอาเสื้อคลุมไว้ข้างนอกเพื่อความแบบดูดี
เอออย่างนี้ใช่ป่ะ
เออ
แล้วก็นี้ก็ไว้ข้างหน้า
ไว้หน้า
อ่ะโอเค
อ่าไหนเปิดโชว์เปิดโชว์
ข้างในนี้นะครับคือเนื่องจากปกติผมเดินงานมอเตอร์โชว์เนี่ยผมจะเดินกันนานมากหกชั่วโมงนะครับแต่ว่าที่เอามาเนี่ยคือ
อืม
Action Cam ล้วนๆ ไม่มีแบตเปลี่ยนนะครับตัวแรกนะครับ Insta สามสิบ Ace Pro นะครับอ่า ตัวที่สองเดี๋ยวเริ่มเปิดวันนี้ก็จะเป็นตัว
อืม
Osmo Pocket สาม
โอเค
นะครับอ่าแล้วตัวสุดท้ายก็เป็น Osmo Action สี่ นะครับตัวละประมาณสองชั่วโมงแบตหมดสองชั่วโมงแบตหมดสองชั่วโมงแบตหมดครบประมาณหกชั่วโมงพอดี
ทำไมเราไม่พกแบตอ่ะ
<laughs> เราเราก็พกมาอ่าอันนี้เป็นแค่อะแดปเตอร์ไว้ต่อเฉยๆ
โอเค
อืมอ่าเผื่อตอนใช้ Action Cam เราก็ต้องใช้ไม้นะครับเราต้องมีไม้ นี่มีไม้ยืดเซลฟี่อีกหนึ่งอันเอาไว้ต่อกับ Action สี่ อ่ะ ภารกิจวันนี้แล้วก็นี่ แบตเตอรี่ extension ของเจ้า Osmo Pocket
อ่า
ปึ๊บนี่
ต่อชีวิต
ต่อชีวิต ดูไม่เล็กแล้วว่ะพอต่อไปแบบนี้
มันก็ดูยาวๆหน่อยนะ
อ่ะประมาณนี้ ทีนี้อะไรที่ยังไม่ใช้ก็เก็บเข้าไปก่อน เออ
แล้ววันนี้ไม่มีไมโครโฟนเหรอครับ
เฮ้ยไมโครโฟนมี
นั่นแน่อยู่อีกกระเป๋า
แต่อยู่อีกกระเป๋าหนึ่ง
<laughs>
ยัดไม่พอ เออผมปล้นแป๊บนึงนะครับ กำลังชาร์จอยู่
มันมีคนปล้น
วันนี้เราเอา Bring Me มาอีกรอบหนึ่งนะครับ
อ้าวอันนี้มาอีกแล้ว
มา Challenger ทีไรต้องมี Bring Me นี่ ติดแม่เหล็กนะครับ จริงๆจะยัดเข้าไปก็ได้
พี่
แต่ว่าเมื่อกี้ผมต่อ power bank ไว้ก็เลยเอามาใส่อีกอันหนึ่งประมาณนี้
พี่หยิบมันออกมาตัวหนึ่งให้หน่อยสิ
นะหยิบมันออกมาตัวหนึ่งปุ๊บ
ครั้งที่แล้ว พี่เอามานี่หน่อยดิ
ปุ๊บ นี่ เป็นไง มี
ใช่เลย
จอ แอล ซี ดี ใช่เลยนาฬิกาอันหนึ่ง
ใช่เลย ชัดเจนแค่ต่อสายก็ใช่แล้ว
ครับ <laughs> อ่ะ ประมาณนี้ ก็เดี๋ยววันนี้จะเดินบอกด้วย Action Cam สามตัวนะครับ ส่วนไอตัวที่เหลือก็คือเดี๋ยวเก็บเข้ากระเป๋าไปก่อน
อืม
ยาวอะปกติกล้องแบตหมดเนี่ย เราไม่เปลี่ยนแบตนะครับ เราเปลี่ยนกล้องเลยนะครับ ตังเหลือ
<laughs>
เราซื้อกล้องใหม่ดีกว่า
คือกลัวไม่ทันนะ
เออ ก็ไม่ทันก็ไม่ทันเออ
เดี๋ยวไม่ทันโมเมนต์
ไม่ใช่ของอินตาตอนนี้คือมันยังไม่มีแบตมาขายก็เลยต้องใช้กล้องเดียวไปก่อน
อ๋อ
เออ
โอเค
ใครจะบ้าทำแบบนั้น
อ่าไปแล้วนะคัดแล้วนะ
อ่ะ ประมาณนี้เดี๋ยวไป เดี๋ยวไปถ่ายกัน
พี่รถออก
อยากอยากดูไหม
มันสามารถเป็นรถออกกองของพี่ได้ พี่อยากมีรถเหมือนพี่พี่เบนป่ะ
แต่พี่ก็อยากได้รถไฟฟ้าเหมือนกันนะ
ไม่ใช่พี่เบนพี่อะไรนะ
ใหญ่อ่ะ ใหญ่นะ
ตุ๊บอยู่ห้องน้ำไง
เนี่ย สูงสวย นี่ เออ ดีจังเลย แล้วตรงนี้กระจกล้อมเลยนะครับ
แชร์ได้ทั้งวัน
เออท็อป
ห้องน้ำใหญ่มากครับ ประเด็นคือเข้าที่จอดรถห้างไม่ได้แล้วล่ะ
พี่ลองยืนก่อนฮึบ ฮึบ มัน มัน มันก้ม มันก้มเยอะไป มันโอเค มันยื่นแค่ได้แค่มืออะ ยังยืนไม่ได้วะพอเดินผ่านมาสักครึ่งงานนะครับ จริงๆกล้องหมดไปสองตัวแล้วนะครับ ผมก็ต้องเปลี่ยนเป็นตัวสุดท้ายแล้ว คืออยู่นี่แค่สองชั่วโมงก็ต้องหมดแล้วนะครับ ก็คือ Pocket สามหมดไปแล้ว Action สี่หมดไปแล้วนะครับ แล้วก็เอานี้เก็บเข้าไป จริงๆกระเป๋าเล็กมันก็ดีนะ คือมันอยู่ตรงนี้แล้วก็พกแต่ตัว Action Cam แล้วก็ไม้สั้นๆมาแค่นี้ขนาดเนี้ย แล้วก็มาหมุนเปลี่ยนครับ อันนี้ Insta สามสิบ S Pro เดี๋ยวเราบอกกันด้วยตัวนี้ต่อไมค์ คือขี้เกียจต่อไมค์ไมค์ wireless แล้วอะเพราะแบตมันหมดไปแล้วนะครับอ่ะเท่านี้ แล้วเราก็บอกกันต่อ ที่นั่งหน้าคนขับนะครับ ก็อันนี้ก็ไฟฟ้าอ่าไฟฟ้าทั้งหมด แล้วก็ หุ้มหนัง หุ้มหนังโคตรดีสกรีนดีพอ จอโคตรใหญ่ เออ ปึ๊บ โอ้โล่งตรงนี้โล่ง ตรงนี้มีไฟด้วยครับ มีไฟด้วย ambient light ตรงนี้ที่วางของแบบหนืดๆอ่าไม่ลื่น วางแก้วน้ำแก้วกาแฟ แก้วเล็กนะครับ กดตรงนี้ปึ๊บเปิดออกมาเชี่ยแต่สรุปเปิดไม่ได้
ระบบการช่วยเหลือการขับขี่อัจฉริยะ
แต่ผมว่า
เอ ดี เอเอสที่เปลี่ยนให้ทุกเส้น
ตัวรถแม่งดูดีกว่า
ใช่ข้างในตัวรถ
ทางของคุณนั้นเป็นความสุขตลอด
ดูล้ำกว่า
พื้น
การเดินทางค่ะ
สเปซดูดี อ่ะมาถึงช่วงสรุปนะครับเป็นไงกันบ้างสำหรับเจ้าสองตัวนี้นะครับเอ่อบอกตามตรงผมชอบทั้งคู่เลยแต่ว่าใช้งานไม่เหมือนกันนะอย่างไอตัวเนี้ยผมเอาเป็นใส่ของกระจุกกระจิกเล็กๆน้อยๆที่ไม่อยากให้รวมอยู่ในกระเป๋าข้างในเดิมตัวเดิมของผมอะแล้วผมมักจะเอาวางซ้อนไว้ด้านบนเพราะว่าด้านข้างเนี่ยมันแบ่งเป็นช่อง insert เยอะแล้วนะครับแต่ด้านบนมันยังเหลือเนื้อที่อยู่ผมก็จะเอาซ้อนไว้ด้านบนมันเหมือนเป็น insert ทับด้านบนอีกหนึ่งทีอะถ้าเป็นตัวเล็กเนี่ยเอาไปใส่ซ้อนกระเป๋าเนี่ยเออพกง่ายนะครับเพราะเวลาถือแยกออกมาก็ถือแค่นี้นะครับส่วนไอ้ตัวนี้เท่าที่ลองไปใช้คาดเอวดูผมไม่ถนัดทักสักเท่าไหร่นะครับแต่มันสะดวกดีนะเออผมเพิ่งเข้าใจว่าการใช้กระเป๋าคาดเอวมันไวมันง่ายแล้วมันไม่ปวดหลังทุกวันนี้ผมแบกกระเป๋าเนี่ยไอ้แบบสะพายแล่งเนี่ยถ้าเป็นแต่ก่อนน่ะก็คือแบกได้ไม่เป็นไรแต่ทุกวันนี้แบกก็คือปวดบ่าแล้วก็ปวดสะโพกฝั่งตรงข้ามเพราะว่ามันจะต้องแบบแบกรับน้ำหนักของอีกฝั่งหนึ่งแต่ทุกวันนี้ก็ยังแบกแบบนี้อยู่นะคือสะพายแล่งอะ วิธีแก้คือต้องเปลี่ยนเป็นแบบคาดเอวหรือไม่ก็สะพายมันทั้งคู่ไปเลยอันนั้นอะจะไม่ปวดเอวแล้วก็จะไม่เอียงไปเอียงมาด้วย balance มันได้แต่แบบสะพายหลังอะถ้ามันหนักมากๆมันก็ปวดหลังเหมือนกันนะครับเพราะมันต้องโน้มตัวไปข้างหน้าใช่ไหมแต่แบบคาดเอวคือมันไม่มีปัญหาเลยมันไม่ปวดมันเดินสบายมากเพียงแต่ว่าผมแค่ไม่ถนัดว่าปกติผมใส่ชุดแบบเนี้ยไอ้กระเป๋าเนี่ยมันจะต้องอยู่ข้างนอกแบบนี้ อยู่ข้างนอกแบบนี้หรือว่าจะเอาไว้ข้างในเสื้อดีแต่ผมว่าถ้าเป็นผมอะผมคงจะเอาไว้ข้างนอกอะแต่ตอนนั้นมันอ้วนเนี่ยพออ้วนปุ๊บมันก็เลยเหมือนโดนรัดเป็นแหนมตุ้มจิ๋วแล้วเสื้อมันยาวลงไปอะ <laughs> คือมันต้องผอมลงอะมันถึงจะแบบพอดูได้เนี่ยแล้วมันหมุนไปหมุนมาอย่างเงี้ยแล้วมันไม่หนักคือหลังเบาสบายแล้วก็สะโพกก็คือเฉยๆเดินไปเดินมาสบายหันเข้าหันออกหยิบของง่าย เออนี่ดีนะครับดีอันนี้ทุกคนอาจจะรู้สึกว่ามันเป็นเรื่อง basic นะแต่ผมอ่ะไม่เคยใช้กระเป๋าคาดเอวมาก่อนแค่นั้นเอง คือถ้าเกิดว่าใส่ข้างในเนี่ยแล้วผมเอาเสื้อคลุมทับเนี่ยมันอาจจะดูดีกว่าแล้วก็กระเป๋าก็คือไว้แค่ข้างหน้าอย่างเดียวเอออันเนี้ยคิดว่าน่าจะดูดีที่สุดแต่ผมก็หมุนไม่ได้ไงมันก็จะอยู่แค่ข้างหน้าวันนั้นถ่ายรูปลงเพจนะครับแล้วก็ถามความเห็นว่าปกติพวกพี่ๆคาดกันแบบไหนวะสมมุติถ้าเป็นเสื้อคลุมแบบผมเนี่ยเอาไว้ข้างนอกหรือไว้ข้างในดีเสียงก็แตกเป็นสองแบบนะครับบางคนก็บอกไว้ข้างนอกดีกว่าบางคนก็บอกไว้ข้างในดีกว่าแล้วไว้ข้างหน้าอย่างที่ผมทำให้ดูแต่ไปประมาณสุดท้ายนะครับผมก็จับยืดแล้วก็เอาไปสะพายแล่งเหมือนเดิม <laughs> ประมาณนี้นะครับกระเป๋าสองตัวนี้นะครับประกันศูนย์นะครับหาซื้อได้ที่ร้าน Zoomcamera นะครับแล้วถ้าเกิดว่าชอบเนื้อหาละเอียดละเอียดรีวิวกันตรงๆฟังกันยาวๆแบบนี้นะครับสามารถ support เป็นกำลังใจให้ผมได้นะครับของช่อง Asayhi เนี่ยเป็นท่อน้ำเลี้ยงได้ด้วยการช้อปปิ้งที่ร้าน Zoomcamera นะครับสำหรับทุกคนที่ดูคอนเทนต์นี้อยู่นะครับสามารถใช้โค้ด Asayhi นะครับเป็นโค้ดปากเปล่าแชทสดเป็นส่วนลดซื้อของที่ร้าน Zoomcamera ได้ทุกช่องทางเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นทางเว็บไซต์ Shopee Lazada หรือว่าใคร Walk in เดินไปซื้อที่หน้าร้านครับบอกว่าขอใช้โค้ด Asayhi ก็ลดนะครับสินค้าปกติลดได้หมดนะครับไม่ลดก็แถมไม่ก็ส่งฟรีนะครับจะมีแค่บางรายการที่ร้านเขาจัดโปรลดเยอะอยู่แล้วนะเนื้อหาในช่องตั้งใจทำทุกอันนะครับขอบคุณทุกคนที่ support นะครับอ่ะจบแล้วครับคลิปวันนี้นะครับใครมีคำถามอะไรสงสัยคอมเมนต์ทิ้งไว้ใต้คลิปนี้นะครับเอาราคาซ้ำไปอีกที เจ้าตัว Street Waist Bag ตัวใหญ่ตัวนี้ราคา สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ส่วนเจ้าตัว Tech Organizer ราคา หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ทั้ง สอง ตัวนี้ประกันศูนย์ หนึ่ง ปี แล้วก็ถ้าเกิดว่าไปลงทะเบียนนะครับจาก หนึ่ง ปีจะกลายเป็น ห้า ปีนะครับ ลิงก์อยู่ข้างใต้ description ก็คือลิงก์ซื้อด้วย ลิงก์ลงทะเบียนด้วยนะครับ หรือถ้าใครอยากไปจับของจริง ลองไปดูที่หน้าร้าน Zoomcamera ลองถามดูว่ามีสาขาไหนให้ลองบ้าง วันนี้มาพรีวิวประมาณนี้นะครับสำหรับกระเป๋ากล้อง Manfrotto ใส่อุปกรณ์กล้องกระจุกกระจิกเล็กน้อยเป็นอุปกรณ์ accessory สำหรับกล้องเล็กๆ หนัก ศูนย์จุดสาม กิโลกรัมหนัก ศูนย์จุดสอง กิโลกรัมเบาๆนะครับอ่ะไปแล้วครับทุกคน สวัสดีครับ